นมัสการครับปู่ครับผ
นมัสการค่ะ
ม
เจริญพรเจริญสะอาดสุขคนเปลี่ยนเนาะสุเอ้ย
โอ้มันมาถือคักแน่แต่เลขคันเป็นผู้เอาเป็นนี่ถือทั้งบนทั้งล่างปู่
แม่นถูกต้องเลยนะ
มันบ่แม่นธรรมดาชุดสิบห้าหางนี่วันมันเทวดาให้มามาคักแน่พูดแต่ปู่มัน
อืม เด็กปลูกอย่างซี่ละประจำมาซี่ละเรื่อยๆซี่ละก็หลายงวดเนาะ
โอ้ยเอฟซี
ให้มา
ห้องน้ำจนจน
ตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยหลุดเลยนะเขาประจำซี่ละธรรมดาถึงตัว
ลังคนน่ะเพิ่นว่าเอาปู่หยังคือคุยแท้ว่าซั่นมาถามบุญพารวยนี่อย่าบ่ต้องถามปู่บุญพารวยนี่ตามมาสามงวดยังไม่หลุดเลขชุดสิบห้าหางเนี่ยสมคำสมคำเพิ่นเว้าไว้คักอยู่ดอกปู่ก็ได้สมคำคุยวันต่อไปกันสิเว้า
สาธุสาธุ
เอออีหลีบ่แม่นธรรมดาจนนี่นี่นี่เว้าซื่อคันว่าบ่ถูกนี่เนาะนี่ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้พันหนึ่งผมนั่งกินข้าวอยู่น่ะ
อืม
เออถวายที่แรกว่าสิถวายห้าร้อยบัดนี้บอกว่าให้ปู่เลยเดี๋ยวไม่พอใช้เออเลขปู่แม่นว่าสั่นให้ปู่ถวายปู่มาหนึ่งพันบาทนี่ปู่เหนียว
อ่า
ผมจะมอบเลยจะดีบัดนี้เนาะปู่เนาะ
อ่ามีโยมมีซื้อมีนั่นบ่ล่ะมีซื้อเพิ่นบ่
เนี่ยเอาซื้อเพิ่นมาหยังวะนี่ปู่
ซื้อปูจะได้ไปให้เขาสวดมนต์ให้เพิ่นอันนี้
ครับเสริมดวงเสริมดวง
ให้เขา เสริมดวงเสริมอันนี้ให้เพิ่นเออ้
โอ
เสริมดวงให้
เอาว่าคันผู้ใดเฮ็ดบุญน้ำปู่นี่ที่สวดมนต์เสริมดวงเสริมดวงให้พร้อม
แม่นเวลาย้ำแรงเวลาทำวัดทำจิตตอนเย็นปู่เยอะเสริมดวงให้
โอ
จะได้
้ สวดเสริมดวงให้พร้อม
อ่าจะมันจะได้ผูกไว้เรื่อยๆมันคนก็จะได้มีดวง
เอา คือดีแต่คือมัน
จะได้มีดวงมีอะไรมา
ก็แปลว่าปู่เอาซื้อผมไปตะกี้แม่นปู่ไปสวดให้ผมตัวเนี่ยถืองวดมาสามสี่งวดมานี่ถือเลขน่ะ
แมน แมนถูกต้องเลยถูกต้องเลยนะเออถูกต้องเลย้นี่
โอ จังว่าผมว่าปู่เอาซื้อผมไปเฮ็ดหยังว่าว่าไรแท้มันเอาไปสวดเสริมให้ตัวนี่
เออ เสริมดวงให้นะเสริมดวงให้นะ
โอ้ยแต่ว่าผมขอมาอยู่ดอกปู่นี่ผมขอเพิ่นมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นชื่อว่าคุณแม่สมเช้า
อ่า อ๋อซื้อยัง โอ้สมเช้า
ส้มเช้า
ชมเช้า
เพิ่นชื่อว่าคุณแม่ส้มเช้าโพธิโพโพธิละว่าสั่น
คุณแม่ชุ อ๋อคุณแม่ชมเช้าโพธิละ
โพธิละโพธิละ
โพธิละโพธิละอ๋อ
ครับผมคุณแม่นี่ผมเขียนชื่อไว้อยู่
อ๋อ ดีแล้ว
เบอร์โทรเพิ่นก็มีอยู่นี่
อ๋อเดี๋ยวนะคุณโยมนะเดี๋ยวอาตมาจะควรไม่เกียรตินะคุณโยมนะขอให้คุณโยมมีความสุขคุณเจริญคุณโยมนะนะ
ครับผม
นะ
ถวายแล้วเนาะปู่เนาะอันนี้ซื้อเพิ่นเก่าไว้นี่ล่ะ
อ่าอ่าได้ได้อ่า
ฝากปู่เสริมดวงให้เพิ่นเด้อปู่เด้อ
อ่าอ่าได้ได้
งวดบางนึงเพิ่นกะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้หลายดอกเพิ่นกะพอได้ใช้ได้สอยเนื่องจากว่าเลขปู่มันหลายตัวแน่
อืมบ่ไป เดี๋ยวถ้าจะปังปังก็โทรมาหาเด้อหลังไมค์ได้
ครับผม
รู้เลยมันจะออกตัวไหนแต่ให้ไปหลายตัวแต่เรารู้ว่ามันจะออกตัวไหนอยู่
เอาเน้นๆเลยบ่ปู่
เน้นๆเลยแต่
ปฏิโต
แต่ต้องโทรมาหา เอฟ ซี ปู่เนี่ยที่ เนี่ยให้เขาไว้แล้วเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาปู่ไม่ค่อยจะรับโทรศัพท์เพราะอะไร
รับเนี่ยมีผู้อยากเฮ็ดบุญนำปู่อยู่เดี๋ยวอยากสนทนา
เออ อ๋อได้ได้ได้
อ่าทำกับปู่เทิงอยากให้เปิดปู่เปิดดวงให้
ได้ได้ อืมได้
ซันนี่หลายคนอยู่
ได้ อ๋อได้ได้ผมมีปัญหาจะได้เยอะเลยเออ
เอออยากอยากท่านนี่นะอยากท่านอยากอ่าถวายปัจจัยปู่แต่ว่าอยากคุยกับปู่นำได้ยินว่าปู่ลางคนก็โทรมาว่าได้ยินว่าปู่น่ะของเขาของหยังปู่อาบน้ำมนต์ปู่ไล่ของเสนียดจังไรหมู่นี่ออกไปได้ว่าซั่น
อืมได้ได้ โอ้ได้ได้ผมมีปัญหา โอ้ย
แม่นลีบ่ปู่
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กัน
โอ้ผมหัวก็ฮู้ที่ว่าปู่เฮ็ดแนวหมู่นี้น่ะ
แต่ก่อนก็ เฮ็ดมันน่ะเพิ่งมาให้หวยเองบ่ได้โดน
โอ
แต่ก็ขอของอยู่แล้วพอมาอยู่นี่พวกตั้งใจไอ้หวยเขาเขามาถามก็บอกเขาก็เลยเขามาเรื่อยๆทีนี่
้ ครับ อ
ถ้าเจ้าว่าจังไดเนาะ
ืม โอ้
ธรรมดา
เฮ็ดแนวหมู่นี้ก็เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดหมดละ
ยามะเร็งปู่ก็มี
เออเออบัดนี้ให้ถามให้เว้านำแหน่อัน เอฟ ซี เพิ่นโทรมาแหมเพิ่นว่าโทรหาปู่จั่งใดปู่เป็นหยังคือบ่รับโทรศัพท์ว่าซั่น
เพราะ ย้อนบ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์มัน ห้างแล้วมันเสียแล้วพอเลยบ่มีโทรศัพท์ก็เลยโทรติดบ่ได้หมื่นละหลายร้อยสายก็โทร
อืม
คือเก่า บ่ติด
เอาง่ายๆว่าโทรศัพท์ห้าง
ห้างถูกต้อง
สำพ่อแม่นล่ะแม่ เอฟ ซี ว่าหนูโทรไม่รู้จะโทรยังไงพี่
นี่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 มันห้างแล้วมัน
พี่บุญพารวย
อ๋
ใช้บ่ได้แล้ว
โอ
อแสดงว่าเพิ่งเสีย
หมด้แล้วหมดเออ
เอาจังซี่ เอฟ ซี ผู้ใดฟังคลิปนี้อยู่เด้อเดี๋ยวตนปู่แน่เออความหมายผู้ใดมีโทรศัพท์ห้างรุ่นสามสามหนึ่งศูนย์ปุ่มกดปู่ก็เอาดอกว่าแต่โทรเข้าได้
เออถูกต้องเลยเออ
เออ ครับผมว่าแต่โทรเข้าได้ผู้ใดก็รบกวนเด้อผู้ใดมีก็ได้ เพราะให้ปู่ได้รับ เออข้าเทียมหมู่เจ้าอยากโทรขอเลขน้ำปู่กับปฏิได้ขอซะเด้อล่ะ
แม่นถูกต้องเลย
เออหั่นล่ะ
ตอนนี้ก็
บัดนี้ เอฟ ซี น่ะ โทรมาต่อว่าทั้งบุญพารวยว่าทำไมให้เบอร์โทรปู่มาแล้วทำไมโทรไม่ติดหนูไม่ใช่ว่าโทรธรรมดาหนูไม่ใช่ว่าโทรเข้าแต่โทรศัพท์ปู่ โทรทัศน์พัดลมหนูโทรเข้าหมดว่าซั่นโทรเข้าสู่แนวยังบ่ติดอยู่
พอมัน
มาคักแน่แท้
มันเสียมันห้างมันมันมันพังมันเพมันพังแล้ว มันใช่บ่ได้เลย
<laughs> เนาะปู่เนาะ เอ้าบัดนี้ให้ถวายเงินใส่อยากได้เลขแล้วล่ะงวดนี้คือว่าปล่อยสามตัวสองหางแข็งๆคือว่าจั่งซั่น
แม่นแม่นถูกต้องเลยเออ
เลขมาแต่ไสล่ะปู่นี่
คือว่าอันนั้นนะเขามากระซิบบอกเขามากระซิบบอกที่เป็นนั่งอยู่พูดละที่วานเนี่ย
กระซิบอีกแล้วบ่
แม่น
คือคือเมสซี่แต่กันกระซิบ
เออมันมันมาตะกอนกับปูที่ไปนั่งเอาหัวก่อนน่ะ
โอ
นี่เขาเขาฝันเนี่ยเขามาฝันบอก
้ โอ้
เออมันเราฝันบอก
โอ้ แม่นแม่นเลขปู่ไปนั่งเอาทำมาร้อยศพ
ทำร้อยศพ
นั่นละเออทำมาละ
เออ ที่ได้เลขมาน่ะเกียบแตกสามตัวคันแม่นผู้ซับเป็นน่ะเกียบแตกสามตัวเห็นบ่
เออนะ แม่น
อืม
เออแต่ว่าเลขทำร้อยศพมันเข้าอยู่บ่
เอ้ยสองห้าหกตัวสอง
เออสอง
หัวห้าหกสองอะไรเนี่ยขั้นโต๊ะขั้นนั่นล่ะ
อันนั้นล่ะแต่บ่แม่นคันมาสับใส่กันน่ะถือ
แม่นถือตัว
เออแต่
ตัดหน้าตัดหลังมาถือแก
เออตาหน้าตาหลังถือว่าแม่นธรรมดาที่ทำร้อยศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่วันนี้เพิ่นผีอยู่ทั้งบุญนำมากระซิบอีกสมปูบัดนี้
เออ เราสิบอกก็สิบอกว่า นี่แหละ ก็ลองว่าลองไปเอาเบิ้งลองเบิ้งให้ถึงวันเนี้ยลองดูลองดู
อืม ครับ
ถ้าบ่ลองจะหู้อีหยัง <laughs> ต้องมาต้องลองดูลองดู
โอ้ย เอาเอาเดี๋ยวผมถวายเงินปู่ก่อนดอกสันเดี๋ยวค่อยเว้าเรียงเลขเนาะถวายจตุปัจจัยปู่เบอร์โทรเพิ่นก็อยู่นี่ซื้อเพิ่นก็อยู่นี่เอาให้มันขังๆเด้อปู่เด้อเอาให้เพิ่นได้ล้านเด้อปู่เด้อปีนี้
อ่า เออขอให้คุณโยมเนี่ยซื้อโยมอะไรแล้วเนี่ย
งวดนี้ คุณแม่สมเช้า
แม่สมเช้าเนาะ
ครับผม
คุณสมเช้าเนอะคุณแม่สมเช้าเนอะ
คุณแม่ส้มเช้านามสกุลโพธิระ
โพธิรัตน์เนาะโพธิโอ
ครับโพธิระล่อเรือสระเนี่ยครับผม
โพธิละเนาะอืมอ่าขอให้คุณโยมเนอะมีเงินหมื่นก็จะให้ขาดแคลนนะคุณโยมเนอะมีเงินแสนก็จะให้ขาดกระเป๋านะมีเงินเข้าบัญชีคอยได้เป็นล้านนะคุณโยมเนอะถ้าอยากถูกหวยก็
ครับ
สิ่งที่ปู่บอกนะไม่มีอะไรอะปู่จะ เสริมดวงให้นะคุณโยมนะอ่า เจอกันงวดใหม่งวดต่อไปถ้าจะได้โทรถามพี่ซีว่าตอนนี้ปู่ไม่มีโทรศัพท์ใช้โทรถามพี่ซีก่อนนะ
ครับ
นี่แหละงวดนี้เอาไปเต็มๆเลยคาราเบลเลย
อืม เนี่ยผมลงคลิปนี่ผู้ที่ส่งมานี่ เตรียมยกโทรศัพท์สับลาบแล้วเดี๋ยวนี้ที่ส่งอยากส่งอ่าโทรศัพท์มาให้ปู่ใช้เดี๋ยวนี้นะ
เออ คันอยากได้ถูกแคนแคนก็โทรถามโดยตรงเลยคุยกับได้แน่นอนรู้ว่ามันจอกตัวไหนได้เลย
ให้โทรถามปู่รถบ่ต้องนอนหรอกบ่ต้องนั่งหรอกก็สมาธิ
เออเออ เออ นั่นนั่นได้เลย
อาทิเนี่ยนะบางที
เออ
เอา
คิดก่อนนะ
บ่อยากบ่อยากจะรับปากว่า
เว้าหยอกปู่ซื่อดอก
รับปากทุกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะเก่าหรือว่า บ่ถูกเอาเงินคือเก่า
บู๊ยงวดนี้นะ
<laughs> ปันนี้เออเออเหมือนเดิมก็รับปากมาจากงวดว่าถ้าไม่
มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ถูกมาเอาเงินคืน
เออเออ เออนั่นแหละแบบเหมือนเลยอย่างปู่ที่ให้ไปสิบนะ
อื
ห้าหางนะ
ม
ความมั่นใจความมั่นใจ
เหมือนเดิม ผม
อืม
ปูปูปูเว้าความมั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
เพราะว่า ของเราต้องปล่อยความมั่นใจ
เออสั่งความมั่นใจให้
ลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์ลูกหา
ก็กล้าซื้อก็กล้าลงทุน
ครับ
การลงทุนมีคือความเสี่ยงแต่เสี่ยงก็ได้กำไรแบบนี้เออมันได้กำไรไม่ใช่หางเดียวเม็ดเดียวต้องหายไปไม่เอาปู่ไม่เอา
ครับ
นี่ปู่อยู่ช่องมากี่กี่ช่องตามดู กี่งวดไปแล้วเป็นสิบสิบมาแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ศูนย์เก้ามายังไม่ไม่ไม่ขาดเลยเข้าทุกงวดเลยนะ
เอาผมทายปู่สามงวดนี่ยังบ่หลุดจากงวดอยู่นี่
เออเออ ตั้งแต่ศูนย์เก้ามาแล้วนะ ตั้งแต่อยู่บ้านน้องก้าหนุ่นมาถ่ายมาเรื่อยๆมาไม่เคยดู
โอ้ตั้งแต่อยู่หนองกาบ่เดี๋ยวนี้ปู่
เออ ตั้งแต่มาเข้าได้ไอ้ศูนย์เก้ามาน่ะไม่เคยผิดเลย
โอ้ยังบ่หลุดเลย
เออยังบุรุษเลยนี่เข้าไปเลยเนี่ยอืม
โอ้ผมคือพ่อซ่าแต่ปู่ปู่ซ่าแต่แหมผมก็พ่อสามงวดนึงเนาะ ผมก็ได้เงิน ท่านพ่อนั่นอยู่คันแม่นพ่อเจ้าพุ่นนี่โอ้ยผมได้ขี่รถเบนซ์ละปู่เอ้ยเนาะ
กับพวกไอ้พวกเอฟซีคนที่มันมันลาออกมาจากงานมาเล่นหวยอย่างเดียว
โอ้ลงทุนล่างานออกเลยพวกครูบาอาจารย์หมู่นี่ล่างานออกมาซื้อหวยอย่างเดียวเลย
เออเออ นะ บอสหลังคนบอกมันทุกวัน ขายหวยเลยมันหู้บอกอ่านไปมันหู้มันรับกินอย่างเดียวเออ
โอ้รับกินคันคันอันไหนตรงกับเลขปูนี่อัน
เออเออ อ่านเออ
เนี่ยบาง
มันบ่ได้มันมีเงินได้เลยมันขี่รถมาหาปู่ขี่เฟอร์นิเจอ้ร์คันเป็นล้าน
โอ เนาะ
แต่แต่ปู่โทรศัพท์ใช้ยังบ่มีเป็นจังไดคนปล่อยหวยเลย
โอ้ย ว่า ปูเอา
แหมดูสิเลย
ปูโทรศัพท์ใส่บ่มีเพราะหยังเพราะว่าคนปล่อยไม่ซื้อปูปูนี่ถือว่า
เออ เออ เออ
ปูปล่อยน่ะปูบ่ซื้อ มันถือเคล็ดเหรอนี่นี่คนปล่อยหวยไม่ต้องซื้อหวยมันแม่นมันถือเคล็ดเหรอนี่นี่
เออ เออ
คันผู้ใดไปลอยซื้อเลขนี่ลุยปุ๊ดโหลดปูเวียงสั้น
แม่นยันแม่นเออนี่แหละ
ครับ เอ้าใส่ละเลขปูน่ะนี่บ่โอ้ย
ลายมือลายมือปู่หั่นล่ะค่ะ
เอาปูปูไอ้เก็บจตุปัจจัยนี่ครับผม
อ่าโอเคโอเคไม่
นี่ลายมือปูป้าติโท
นี่นะ
มาธรรมดาตัวนี้ลายมือไหม
โอ้ปู่ถือให้
จัก
หกศูนย์หก
เอายกขึ้น
สองศูนย์เก้านะสองศูนย์เก้า
โอ
เอาปู่อยู่
เนี่ย
้สองหางสองหาง
ซื่อๆนะค่ะ
เออเออเนี่ยเราไปกลับเรียนไปกลับเอานะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาได้เลยนะเนี่ย
เท่านั้นเนาะปูเนาะ โอ้สองหางเท่านั้นเนาะปูเนาะ
เออ ไปกลับมาเลยไปกลับมันจะเป็นศูนย์หกก็ได้หกศูนย์ก็ได้สองศูนย์ก็ศูนย์เก้าก็ได้หรือจะหกสองก็ได้แล้วแต่ไปกลับนี่
โอ้ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยให้ง่ายไปนี่
อืม
ต้องลองล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะตัวเนี้ยต้องไปกลับให้ถูกด้วยปู่จะไม่กลับให้ตัวเนี้ยไม่กลับให้เลยนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่ไปกลับเอาเองเลย
พี่น้องเข้าใจเด้อส่วนเลขล็อกชุดสิบห้าหางต่างหากนี่คือเลขอ่าถ้ำร้อยศพที่มากะซีปูเด้อต้องเข้าใจเพราะแม่นว่าเลขปูหลายตัวปูพยายามสิไปหาตัวเลขไปนั่งอยู่สุหม่องสุบอน
เออ เออนี่เออ เออ เออนี่
อ่ายากลำบากส่วนสิได้ตัวเลขมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนน่ะนะ บาดนี้ลางคนเข้ามาบอกว่าปูปล่อยเลขหลายตัวจังเลยปล่อยอย่างนี้ใครก็ปล่อยได้มันก็ปล่อยอย่างนี้ใครก็ถูกว่าซั่นเอ้ามันว่าแม่นจังซั่นการที่ปล่อยนี่เพิ่นต้องไปนั่งเอาเลขเด้ไปนั่งอยู่นำสถานที่นั่นที่นี่เพราะฉะนั้นลังเทื่อก็ตรงกันตัวเลขลังเทื่อก็บ่ตรงกันแล้วแต่ภูมินั่นๆ
ภูมิอะไรภูมิมันหลายภูมิมันคือกันหมดต้องแต่ละภูมิ นี่ภูมิเลือกไปได้มางวดที่แล้วเนี่ย ซื้อที่แล้วเขา
งวดที่แล้วเขา
งวดนี้ก็ งวดนี้ก็ต้องเข้าอืมนี่นี่นี่ก็เขาคือกัน
ทำร้อยศพ ครับงวดนี้แห้งเขาครับ
มันยังเขาครับ
ย่านแตกฮอดสามตัวพุ่นอยู่ตัว
อืมอืมแต่เราเอาไปสับอะไรไปสับอะไรเลย
ครับ งวดที่แล้วผมก็ได้หยิบลอตเตอรี่อยู่ปู
งวดนี้
เลขทำร้อยศพปูน่ะ
นี่ โดยมากปู่จะมั่นใจว่าถ้าวิ่งนะไม่วิ่งเก้าต้องวิ่งหกเข้าเพราะหกกับเก้าตัวเดียวกันด้วยเนี่ยจะ
โอ้งวดนี้
เออ
งวดนี้ให้วิ่งแล้วไม่หกกับเก้าก็ไม่หกก็เก้า
อืม วิ่งเลย เลยเออ เออ
อื
นี่แค่นี้แต่เงินใช้เงินใช้เลยมีเงินใช้แน่นอน
ม ครับ อ่าปูคือการันตีคักแน่แต่ปกติไทยปูบ่เคยการันตีคักย่ำบ่เคยย่ำดูปานนี้ดิ
นี่เออ เนี่ย แน่นอนเลยอืมอืมอืม
ว่าเพิ่นเรียกเนาะ เอาผมก็มั่นใจน้ำปูดอกผมมั่นใจว่าคันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่เท่านั้นปู
อ่าออกแน่นอน
อืมมันทำนั่นนี่เลขเนาะ
เพราะมันตกตรงกับที่เรียกคำนวณปู่เหมือนกันตรงกันเลย
อ้าว
เออ
ใช้ละเลขคำนวณเอามาโชว์แม่เลขสิบห้าหางเอามาโชว์เนี่ย
อยู่นำเพิ่น
โอ้ครับปูเอาขออนุญาตโชว์เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตโชว์นี่นี่นี่ปูบ่ต้องยกขึ้นเอาของที่เลยมันค่อยนิ่ง
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืม
อืมมันค่อยนิ่งเออ
เอฟซี หนูความสิวินแล้ว
หานี่นี่เป็นชุดสิบห้าหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่เป็นชุดสิบห้าหางเป็นเลขคำนวณวันต่อไป เออเป็นเลขคำนวณ อ่าส่วนวังหนึ่งนี่เป็นเลขนั่งเป็นเลขอ่าบ่แม่นเลขนั่งเลข
เข้าฝัน
มาเขาเออมาเข้าฝัน
อืมเข้าฝัน
เออโอ้ยผมก็
ฝันเข้าฝัน
ลงหน้าลงหลังนะมันปู
อืม
เอาลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องถูกผิดเป็นเรื่องธรรมดาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางตัวเลขไม่ใช่ยืนยันว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้มีถูกแล้วก็ต้องมีผิดทุกสิ่งทุกอย่างเดินบนซ้ายนี่ถูกแล้วก็ผิด เกิดแล้วก็ดับเป็นธรรมดาพ่อพี่น้องเด้อลองวิเคราะห์พิพิจารณาเบิ่งคันผู้ใดทิมท้ายไว้จังหน่อยคันผู้ใดอ่าอยากเปิดดวงกับปู่ส่งไล่ซื้อมาเอ่อชื่อนามสกุลส่งมาปู่สิเสริมดวงเปิดดวงให้คาเทียงวดสีฮอดนี่งวดวันที่หนึ่งกันยานี่คาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภได้มื่นตาอาปากได้ค่าน้ำปูน้ำปลาน้ำกันก็ยังดีเด้อลองพินิจพิจารณาเบิ่งพ่อพี่น้องครับผม อ่าคลิปนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่นะครับ
อ่าเจริญพรโชคดีโชคดีอ่า
อ่าพอสมควรแหละที่ปู่เนาะเอาขอบคุณปู่หลายๆครับผม
อ่าโชคดีโชคดีเจริญพร